ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mini World Creata นะครับผมวันนี้อยู่กับผมแอดโชเหมือนเดิม ในวันนี้นะครับแอดโชจะพามาเล่น map ที่สนุกมากๆ ชื่อว่า SMASH TV นั่นเองนะครับ และเมื่อเราเล่นจบแล้วเนี่ยจะมีของรางวัลด้วยนะครับ เงื่อนไขจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย วิธีการเข้าร่วมเล่นก็ง่ายๆนะครับ มาที่หน้าเมนูกดที่การสร้างสรรค์นะครับผม จากนั้นเลือกเมนูค้นหานะครับ เปลี่ยนจาก map เป็นผู้สร้าง พิมพ์ UID 145450880 กดค้นหา จากนั้นกดเช็คดูนะครับ และเลื่อนลงมา เราจะเจอกับ map ที่เขียนว่า SMASH TV กดเข้าไปดาวน์โหลด map และเข้า map ไปเล่นกันได้เลยครับผม เมื่อเรากดเข้าเกมมานะครับ เราก็จะเจอกับบทนำนั่นเอง ซึ่งจะสอนเราเล่นนะครับผม ใครเล่นในโทรศัพท์นะครับ ก็อ่านตามนี้ได้เลยนะครับ ปัดจอด้านขวาไปทางซ้ายขวานะครับ เพื่อหันทิศยิงนั่นเอง เลือกปืนเพื่อปรับความเร็วได้ 4 ระดับนะครับ หากเกมกระตุกให้ใช้ปืนที่ช้าลง อ๋อ แบบนี้นี่เอง แต่ว่า แอดโชเนี่ยเล่นในคอมนะครับ ก็จัดไปเลยครับ ระดับเร็วสุด ร่วมมือกันผ่าน 10 ด่านให้ได้ มีให้ 30 ชีวิตใช้ร่วมกันนะครับ มุมจอแสดงคะแนนและจำนวนกระสุนพิเศษที่เหลือ แว่นตาใช้เปลี่ยนมุมกล้อง โอเคนะครับ เมื่อเราอ่านบทนำแล้วเราก็ไปลุยกันเลย แว่นตาไว้ใช้ปรับมุมกล้องเหรอ โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ เราลุยกันเลยนะครับผม โอเคครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ เราก็จะเจอกับฝูงซอมบี้มากมายเลยนะครับ เราก็ทำการยิงเลย สังเกตไหมครับว่าจะมี item drop ด้วยนะครับนี่นะครับ นี่พอเราเก็บปุ๊บปืนเราก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นปืน FF นะครับผม เขาบอกว่ามีทั้งหมด 10 ด่านใช่ไหมแล้วก็ ยิงซอมบี้เนี่ยเราจะได้คะแนนด้วยนะครับ เราก็เก็บพวกกล่องของขวัญที่อยู่ตามพื้นนะครับ เราจะได้คะแนนด้วย เป็น map ที่เพลินมากๆเลยนะครับ โอเคผ่านแล้วด่านหนึ่ง ผมได้มา 346 คะแนนนะครับ มีให้เราเก็บ speed ด้วยนะครับผมเมื่อเราเก็บแล้วจะวิ่งไวขึ้นนั่นเอง อย่าลืมเก็บกล่องของขวัญกันนะครับ มันจะช่วยบวกคะแนนให้เรา บวก 100 เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราผ่านด่านแล้ว และตอนนี้เราเข้าสู่ด่าน 3 แล้วนะครับผม โอ้รอบนี้มีปืนลูกไฟด้วย และมีบอสด้วยนะครับผมน้องมีเลือดอยู่ 1,200 นะครับ อย่าลืมนะครับที่สำคัญคือกล่องของขวัญนะครับเราจะได้คะแนนเยอะมาก แมปนี้เป็นแมปที่สนุกมากเลยนะครับเป็นแมปที่เปลี่ยนมุมมองในการเล่นของเรานะครับให้มองจากมุมด้านบนนะครับผมซึ่งแปลกใหม่มากๆเลยนะครับ ด่าน 4 แล้วนะครับเพื่อนๆเล่นถึงด่านไหนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผม เก็บ speed วิ่งหนีน้องไข่ระเบิดน้องไข่ระเบิดไม่ น้องหมุนตัวกันใหญ่เลยด่าน 4 เป็นน้องไข่ระเบิดนะครับต้องหลบให้ดีๆเลยโอ้โหของรางวัลคะแนนเพียบเลย โอ้โอ้โอ้ไม่ เราต้องลุยไฟไปเก็บคะแนนนะครับเราต้องแลกกับชีวิตของเรา อ๋อน้องไข่ระเบิด โอ้โอ้โอ้ มาเลยเจ้าซอมบี้ เพลินมากๆเลยนะครับแมปนี้ เราเก็บปืนอัปเกรดอาวุธและต่อสู้กับซอมบี้นั่นเองและด่านสุดท้ายมาถึงแล้ว โอ้ แอดจำชื่อน้องไม่ได้นะแต่น้องจะพุ่งนะครับแล้วก็ร้องว่าปูนปูนนะแล้วก็พุ่งชนเรานะครับผม น้องมีเลือดอยู่ 10,000 นะครับ 9,999 นั่นเอง ไม่ น้องชนแรงมากๆเลย และเราได้ปืน FF แล้วครับยัดใส่หน้าน้องเลยนะครับ ตายแน่ตายแน่ เอาปืนไฟไปกินต่อ อ้อ น้องน่าจะชื่อดองดองหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด ใครรู้ชื่อคอมเมนต์บอกแอดหน่อยนะครับ และตอนนี้นะครับมีแมปช่วยเรายิงด้วยมีเลเซอร์ออกมายิงนะครับผม น้องเลือดเหลือ 6,700 แล้วยิงเข้าไปยังไม่หยุดยั้ง ตายอีกแล้ว นี่แน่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  เราต้องเว้นระยะนิดนึงนะครับเหมือนว่าปืน FF ของเรานั้นจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่เมื่อยิงใกล้ๆนะครับ ใกล้จะตายแล้วน้องดองดองใกล้จะตายแล้วเหลืออีก687เท่านั้นนะครับ อาจึ๊บเก็บคะแนน โอ้ปืนไฟปืนไฟทุกคนเห็นปืนไฟไหมอยู่หลังดองดองเก็บยิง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 ตายแน่ตายแน่ตายแน่เรียบร้อยนะครับดองดองตายแล้วโอ้โห เย้ จบแล้วนะครับด่าน 10 ได้คะแนนไปทั้งหมด 16,405 คะแนนนะครับ ใครที่ทำคะแนนได้มากกว่าแอดโชมาคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าได้เท่าไหร่ และ map Smash TV นะครับกำลังจะมีกิจกรรมในวันที่ 1 ถึง 10 ตุลาคมนี้นะครับ กติกาการร่วมสนุกนะครับ ให้เราทำการค้นหา UID 145450880 นะครับ เหมือนที่แอดค้นหาก่อนหน้านี้ แล้วก็โหลด map Smash TV มาเล่นนะครับ เมื่อเราเล่นนะครับให้ทำการอัดคลิปวิดีโอด้วย และทำคะแนนให้สูงที่สุดนะครับ เมื่อเราทำคะแนนสูงสุดแล้วนะครับ เราก็นำคลิปที่เราเล่นเนี่ยไปอัปโหลดที่ช่อง TikTok ของเรานะครับ จากนั้นนะครับติด #SmashTV และ @miniworldcreata_th นะครับ จากนั้นใส่ UID ของคุณ และคะแนนที่ได้รับลงในแคปชั่น เท่านี้นะครับก็รอลุ้นรับของรางวัลได้แล้ว ของรางวัลมีตามนี้เลยนะครับ รางวัลคะแนนสูงสุดอันดับ1นะครับ จะได้เป็นสัตว์ขี่ลูกไฟดาวเหนือถาวรนะครับ ย้ำว่าถาวร ราคาเนี่ยแพงมากๆเลยนะครับ แล้วก็ skin คานะถาวร และถั่วมินิอีก 1,000 ชิ้นนะครับ อันดับ 2 ได้เป็น skin มินิเอสถาวรนะครับ ชุดซอมบี้จีนถาวร หมวกฟางแบบบางถาวร และถั่วมินิอีก 800 ชิ้นนะครับ อันดับ 3 ได้เป็นมิสล่าถาวร skin ลาอูน 70 วันนะครับ และถั่วมินิ 500 ชิ้น อันดับ 4-6 นะครับ ได้รับเป็นชุดต่อสู้มินิฮีโร่ถาวร เสื้อคลุมมินิฮีโร่ 35 วัน ทรงผมผู้สื่อข่าว 35 วัน ถั่วมินิ 400 ชิ้น และอันดับ 7-10 นะครับ จะได้รับเป็นมัจจุราชถาวร และถั่วมินิ 300 ชิ้นครับผม และมีรางวัลยอดวิวด้วยนะครับ ซึ่งรางวัลยอดวิวเนี่ยจะเป็นยอดวิวของทุกคนนะครับ รวมกันและแจกทุกคนที่เล่นนั่นเองนะครับ รางวัลยอดวิวอันดับ 1 skin แมวเมซา 35 วัน และถั่วมินิ 480 ชิ้น รางวัลยอดวิวอันดับ 2 นะครับ skin ภูตดาว 14 วัน และถั่วมินิ 240 ชิ้น รางวัลยอดวิวอันดับ 3 นะครับ ทรงผมความฝันของชิฮิเมะ 14 วัน และเสื้อซากุระ 40 ดอก 14 วันนะครับ และถั่วมินิ 200 ชิ้น และรางวัลยอดวิวอันดับสุดท้ายนะครับ 300,000 ถึง 200,000 ยอดวิว ถั่วมินิ 100 ชิ้นนะครับผม รางวัลพิเศษ 15 คน สุ่มเลือกผู้โชคดี แจก skin มินิที 30 วันนะครับ เป็นกิจกรรมที่ถ้าเกิดว่าเราทุกคนเนี่ยร่วมพลังกันเล่นนะครับ และทำให้ยอดวิวมันขึ้นถึง 1.5 ล้านได้ ทุกคนก็จะได้รับ skin แมวเมซาเนี่ยฟรีๆเลย 35 วันนะครับผม มีเพื่อนชวนเพื่อน มีน้องชวนน้องมาเล่นกันนะครับ อย่าลืมนะครับ กิจกรรมหมดวันที่ 10 ตุลาคมนี้นะครับผม จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว map Smash TV ในวันนี้ และก็มีกิจกรรมดีๆให้เล่นด้วยแจกของเยอะมากมายเลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากดูคลิปอะไร สามารถคอมเมนต์บอกแอชโชได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ